สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นทรายกันนี่ นี่ก็คือทรายนะครับเพื่อนๆดูนี่ ทรายยืดหยุ่นเป็นดินน้ำมันเลยนี่เขาเรียกว่า ทรายใยแมงมุมนะครับถ้าเรียกในภาษาไทยนะครับนี่มันยืดคล้ายๆกับสลามเลยนะครับ ดีดีเอาไว้เล่นกับรถแมคโครได้หรือจะเอาไว้ เล่นแบบ อะไรหลายๆอย่างก็ได้นะครับทำกับข้าวก็ได้นะครับเล่นแทน แป้งโดก็ได้นะครับนี่เห็นไหม แล้วเราก็มีหลายสีด้วยนี่เดี๋ยวจะจับให้ดูทีละสี อันนี้คือสีเหลืองโอ้ดูสิดูสิอันนี้ราคาค่อนข้างจะแพงหน่อย อันนี้ซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเนี่ยแค่นี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะเนี่ย นี่ แล้วอันนี้ก็สีเขียวนะครับ สีเขียว อืม อืมสีเขียว อืมยืดหยุ่นยืดหยุ่น อืม นะครับอ่า มาดูตรงนี้บ้างครับนี่เรามีรถอะไรมาเล่นบ้าง นี่ก็คือรถตักนะครับเป็นรถแมคโครตักดินนะครับ สีแดงมีตาด้วยเดี๋ยวนี้เราลองมาตักดินอันนี้ก็คือรถดัมอืม อันนี้รถโม้ปูนนะครับหมุนหมุนได้เฮ้ยมีตาเหมือนกันด้วยนะครับ และนี่ก็คือมังกรนี่ เอ้า นี่มังกรก็จะวิ่งประมาณนี้ฉายแสงได้ด้วยนะ เห็นเห็นเห็นแสงไหม ไม่รู้เป็นรูปอะไรนะเดี๋ยวเอาเป็นรูปไดโนเสาร์ อ่าวันนี้เรามาตักดินโชว์หน่อยหนึ่งสองสาม อืดดินนี่เราตักดินนะครับ ตักดินโชว์ อืดจึมนะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เอาไปดำได้ ครับนี่ฟึ่มอ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็ของเล่นเราที่เอามาโชว์ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย